สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มีโอกาสมาชุมแพครับผมนะฮะมาแสดงคอนเสิร์ตครับนะฮะมื้อนี้ <laughs> มารอนะครับเพื่อสิทำการอ่าการแสดงนะครับ อยู่อำเภอชุมแพครับผมตลาดตลาดน่าจะเป็นตลาดอ่านัดคลองถมนะครับผมนะฮะมื้อนี้อาจสิบ่แม่นอาจสิบ่แม่นงานเปิดตลาดนะครับ แต่ว่าเป็นงานเป็นงานที่แบบ เพิ่นอยากแบบฉลองตลาดอิหยังประมาณนี้แหละครับนะฮะเพิ่นก็เลยไปหามามาร้องเพลงสู่พี่น้องฟังมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับผมนะหลังจากเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาเรื่องไลฟ์สดนะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวสิมาแจ้งกันว่าเป็นจั่งใดนะครับผม หลังจากที่อ่าเอื้อยพี่สาวเอื้อยแนนนะครับผมได้ไปโพสต์เพื่ออ่าเพื่ออ่าบรรยายให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับผมสำหรับผู้ที่รอไลฟ์สดนะครับผมนะฮะเอื้อยแนนก็ได้โพสต์ชี้แจงไปแล้วนะครับผมกับการไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าก็มีหลายคนคือกันนะครับ ที่ว่าคิดอ่าความคิดเห็นต่างนะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาไล่เป็นข้อเป็นข้อให้ฟังนะครับผมผมก็เห็นอยู่หลายเม่นอยู่นะครับ ตัวผมเองก็รู้สึกบ่พอใจคือกันกับอ่าการที่มาว่ากันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิไล่อ่าทีละคนทีละคนไป คืออ้วนแท้ซะนะเอกเอกสวัสดีครับ <laughs> บ่อ้วนดอกอ้ายกำลังลดอยู่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามานะครับ สวัสดีพี่กับพี่เป้ากิติพงศ์ครับผมกินยาคูที่เบียร์แมนครับไอ้ <laughs> ยาคูเบิดสามขวดแล้วครับ เบิดสามขวดแล้วเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเข้ามาจะเข้าหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนเพลงทางบ้านครับนะฮะวันนี้นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ รักษาตัวดีนะเด้อยันโควิดครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับ รักษาตัวรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆเด้อพี่น้องนะครับ ผมทุกคนนั่นแหละนะครับบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ ผมนะฮะไกลไสจังไปให้กำลังใจกันหม้องนั้นนะครับ ผมช่วงนี้กะงานกะกำลังอ่ากำลังเข้ามานะครับ ผมนะฮะช่วงนี้กะทีมงานทางในกะสิวุ่นๆกันแหน่นึงน้อยหนึงนะครับ ผมบ่น้อยละหลายเติบนะครับกะเห็นใจกันไปเนาะพี่น้องนะครับ ผม เอาวันนี้สองร้อยยี่สิบแปดท่านครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมนะฮะส่งกำลังใจไปนะคะ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับผมอยู่ไสมื้อนี้อยู่ชุมแพครับผมนะฮะอยู่ชุมแพครับอยู่ตลาดตลาดชุมแพครับนะฮะตลาดทั้งอ่าทั้ง ฮอดพอถึงชุมแพแล้วมันอยู่ทางเลี้ยวสิไปทางเอ่อ จังหวัดอิหยังก่อนล่ะ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับโอ้สวัสดี อาจารย์อาจารย์โอนครับผมสวัสดีหลายๆสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีจ้าลูกชายสวัสดีครับผมสวัสดี ขอเพียงแน่ไอเรวตาลาหักครับไอลองพูดเดียวว่าไดเด้ ครีมโอกับปิ่นมุกนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ดูตั้งแต่สิบวันเป็นเพลงขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ ไฮ สวัสดีครับ งานอุบลมือไดนอ งานอุบล อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิแจ้งเดี๋ยวสิแจ้งเป็นเป็นอ่าเป็นมือเป็นมือไปนะครับผมเพราะ เรื่องงานเท่ากับแบบ อ่าบอกล่วงหน้าบ่ได้นะครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์อ่าโควิดนะครับพี่น้องครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับงานเนี่ยสิเปิดเผยบ่ได้นะครับงานเนี่ยสิเปิดเผยบ่ได้นะครับผมต้องเข้าใจตรงนี้นำเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ้านเมืองเฮาก็ยังบ่ทันได้แบบ อยู่แบบ เข้าที่เข้าทางปานใดนะครับผมนะฮะก็ยังมีแบบ อ่าคนติดเชื้อโรคโควิดมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง อ่ารอดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำตารางงานมาโพสต์ให้กับแฟนเพลงได้รู้ได้นะครับผมว่าวันนี้พรุ่งนี้ สิไปไสเนี่ยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ มาชี้แจงตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะเรื่องอ่าตารางงานนะครับผม ตารางงานนะครับอ่ามีหลายคนถามมาว่าตารางงานทำไมไม่ออกไม่โพสต์นะครับผมคือทางทีมงานน่ะอยากจะโพสต์อยู่ครับแต่ว่า คือด้วยสถานการณ์ทาง การควบคุมโรคนะครับผมนะฮะทางด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละนะครับผมคือมันเป็นการที่ ศิลปินเองอะระวัง ระวังอยากสิให้ความระวังระวังตัวกับอ่าคนที่มาเบิ่งแล้วก็อยากสิให้ความระวังตัวกับอ่า เป็นการ save อ่าตัวของศิลปินเองนำนะครับผมเป็นหยังคือจังบ่โพสต์ตารางงานอันนี้คือเหตุผลครับผมอยากจะอ่าอยากจะ save ตัวเองอยากจะ save ตัวศิลปินด้วยเพราะศิลปินน่ะเดินทางบ่อยนะครับเดินทางบ่อยมาก บ่รู้ว่าแต่ละมื้อนี่ไปไสมาไสแล้วทีเนี้ยคือการที่เราเดินทางอ่ะ ตัวศิลปินเองเพื่อเป็นการ save ตัวศิลปินเองคือเราอ่ะไม่สามารถที่จะบอกให้ทุกคนได้รู้ได้วันนี้เราไปไหนแล้วพรุ่งนี้เราไปไหน มือเฮ้อเฮาสิไปไส อ่าเราไม่สามารถที่จะไล่ list เป็นตารางงานมาลงให้กับแฟนคลับได้ดูได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วต้องกราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะเอาไว้แบบโควิดหายไปจริงๆเดี๋ยวผมจะทำตารางงานลงใน หน้าเพจของเบียร์พร้อมพงษ์ให้ดูกันแบบเหมือนเดิมแบบแต่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูทุกเดือนทุกเดือนเลยทุกคนจะได้รู้ว่า พรุ่งมืออื่นมือเฮือมือตึงยังไปเล่นอยู่ใสทุกคนจะได้รู้หมดเลยนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องกราบขออภัยในตรงนี้นะครับผมสำหรับเรื่องตารางงานนะฮะ แล้วก็เรื่องไลฟ์สดนะครับผมนะฮะมือนี้อยากสิมาชี้แจงในเรื่องไลฟ์สดนะครับก็มีหลายคนนะฮะมีหลายคน มีหลายคนที่แบบ อ่าให้ข้อสงสัยไปนะครับผมนะฮะให้ข้อสงสัยให้ให้ให้ข้อสงสัยมานะครับผมก็เกิดกระแสดราม่าเรื่องไลฟ์สดนะครับอันนี้คือก้อนหน้าเนี่ย ก่อนที่จะ ก่อนก่อนที่สิก่อนที่สิมา มาไล่ได้มาไล่ให้พี่น้องเบิ่งกลับมาไล่ให้พี่น้องเบิ่งอีกเนื่องจากการแฟนคลับทางบ้านนะครับผม แฟนคลับทางบ้านไม่ได้ดู นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าศิลปินน่ะมาทำการแสดงสมมุติว่ามื้อนี้มาเล่นอยู่ชุมแพศิลปินมาเล่นอยู่ชุมแพแต่ว่าแฟนคลับทางบ้านน่ะหลายแห่ง แล้วก็ทักมาหาทาง Facebook เบียร์แน่ทาง Facebook ผู้จัดการแน่ทางแฟนเพจแน่นะครับว่าให้ไลฟ์สดให้เบิ่งแน่เด้อ เออให้ไลฟ์สดให้ดูด้วยนะเดี๋ยวแม่รอหน้าจอนะเดี๋ยวพี่รอหน้าจอเดี๋ยวน้องรอหน้าจออ่ามีหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์นะครับผมว่ารอหน้าจอนะครับ อ่าแต่อยากจะชี้แจงตรงนี้ว่าบางงานนะครับผมบางงาน เราก็ไม่สามารถที่จะสะดวกไลฟ์ให้กับแฟนคลับได้ดูได้ต้องกราบขออภัยตรงนี้นะครับต้องอยากจะให้แฟนเพลงได้เข้าใจนะครับผมนะเพราะว่าทีมงานเราอ่ะมีอยู่กัน หนึ่งคือตำแหน่งขับรถครับนะฮะอันนั้นก็จะเป็นน้องหนุ่มน้องหนุ่มมันจะมีหน้าที่ขับรถดูแลรถดูแลความปลอดภัยให้กับศิลปินให้กับตัวเบเองนะครับแล้วก็สองนะครับคือวายนะครับวายนี่จะเป็นตากล้องคือ คำว่าตากล้องคือจะดูแลในภาพที่ทุกคนเห็นทุกๆงานเบียร์จะเอาภาพไปโพสต์ในแฟนเพจของเบียร์พร้อมพงษ์นะครับอันนั้นเนี่ยคือภาพที่วายถ่ายนะครับอันนั้นคือหน้าที่ของวายแล้วก็คอยประสานงานทางช่วยกับผู้จัดการนะครับอันนั้นคือหน้าที่ของน้องวายนะครับผมหน้าที่ของน้องก้าววรานนท์นะฮะแล้วก็หน้าที่ของผู้จัดการคือ หน้าที่ของผู้จัดการนะครับหลักๆคือหน้าที่ของผู้จัดการพอถึงงานปุ๊บผู้จัดการจะทำการดีลกับเจ้าภาพ ว่าขึ้นอะไรยังไงให้น้องไปตรงไหนหรือไม่ อะไรยังไงคือเราอ่ะจะเป็นจะเป็นการทำงานอย่างนี้แล้วก็พี่วงพี่วงจะเป็นคนดูคอยดูแลเบียร์นะครับผมพี่วงจะเป็นคนที่ติดตัวเบียร์มากๆนะครับพี่วงอยู่ไหน เบียร์อยู่ไหนพี่วงต้องอยู่นั่นนะครับผมทีมงานเราจะมีแค่นี้แล้วก็น้องจ๋อมนะครับอีกคนนึง เป็น sound engineer นะครับผมคือถึงหน้างานปุ๊บน้องจ๋อมก็ต้องถือไมค์ถือ ear ที่เบียร์ใส่ในหูนะครับ ไป contact กับเวที นะครับผมนะฮะผู้จัดการก็ contact กับเจ้าภาพพี่วงจะอยู่กับเบียร์คนเดียวบนรถตู้นะครับในตอนนั้นนะฮะน้องหนุ่มก็ เดินไปเดินมารอบรถตู้นั่นแหละครับผมเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับศิลปินนะครับในขณะศิลปินที่อยู่ในรถนะครับผมนะฮะแต่นะครับผม คือกระแสดราม่าในตอนนี้คือ อีหยังบติ มีหลายคนครับผมนะฮะแสดงความคิดเห็นหลังจากที่พี่แนนพัชราพรนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อด้วยหลังจากพี่แนนพัชราพรได้โพสต์ในกลุ่มแฟนคลับพร้อมพงษ์แฟนคลับ นะฮะได้โพสต์ว่าได้โพสต์ว่าแบบเออกับประมาณว่าแบบอ่าชี้แจงให้ทุกคนได้รับรู้ว่าทำไมแต่ละงานไลฟ์สดทำไมถึงออกมาไม่ดีอ่าทำไมไลฟ์สดมีข้อบกพร่องทำไมไลฟ์สดแบบมีกลับหัวบ้างอ่ามีเสียงไม่ดีบ้างนะครับผมด้วยเหตุผลอันไหนอันเนี้ยพี่แนนได้ไปโพสต์ชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจแล้วส่วนตัวเบียร์เองเบียร์อ่านที่พี่แนนโพสต์ก็เออคิดว่าแบบ แบบ อันนี้เบียร์รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเบียร์เป็นคนทำงานแล้วเบียร์เป็นคนยืนร้องเพลงบนเวทีด้วยอ่านะฮะแล้วทุกคนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะผู้จัดการนะครับที่ถือไลฟ์ก็จะเป็นวายถือเป็นหนุ่มถือ สลับกันถืออะไรอย่างเงี้ยครับคือแต่ละคนน่ะ ก็จะอ่ามีหน้าที่ที่แบบแตกต่างกันแต่ทุกแต่แต่ทุกคนอ่ะสามารถสลับหน้าที่ที่มาที่จะมาช่วยกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะชี้แจงตรงนี้ให้กับแฟนเพลงทางบ้านได้รู้นะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาถึงคนแรกนะครับผมนะฮะก็จะมีเห็นเห็นเห็นเม้นคนแรกนะครับนะฮะก็จะมีคุณแม่คุณแม่คุณแม่ คุณแม่แว่นอ่ะคุณแม่แว่นวีรยานะครับอันนี้เห็นหน้าเวทีบ่อยนะครับผมคุณแม่แว่นเองก็เห็นหน้าเวทีบ่อยเหมือนกันนะครับว่าทำไม ไลฟ์สดทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้มุมไหน อันนี้คุณแม่แว่นมาเม้นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นว่าจะว่าว่าคุณแม่แว่นจะหมายความว่ายังไงนะครับผมคุณแม่แว่นมาเม้นว่ามุมไหน นี่เข้าใจแต่ควรที่ จะไลฟ์ในเพจนักร้องแหละให้สม่ำเสมอ จะทำอย่างไรให้ไม่หลุด บ่อยๆควรปรับปรุงค่ะทำจะทำให้เราเสียแฟนเพลงตรงนี้อ่าเพราะว่า อันนี้คือความเข้าใจความความเข้าใจของเบียร์ก็คือ มุมไหน อ่าคุณแม่แว่นก็อาจจะแบบว่าแบบ หมายความว่าแบบเออมุมไหนที่มันจะดีต่อสายตาคนดูทางบ้านอ่าก็ควรจะไปไลฟ์ตรงนั้น แล้วก็พยายามอย่าให้มันหลุดบ่อย อ่าพยายามอย่าให้เน็ตมันหลุดบ่อยอ่าและก็ควรจะปรับปรุงในการไลฟ์ ในแต่ละวัน อ่า เพื่อแฟนคลับทางบ้านจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องจะได้มีส่วนที่แบบ อ่าจะได้แบบมีส่วนที่เรา แบบได้ดูอะไรดีๆผ่านทางไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าอันนี้อันนี้ความคิดเห็นอันนี้ความคิดเห็นหนึ่งนะครับผมแต่ว่า อันนี้ผมจะตอบความคิดเห็นนี้ก่อนนะครับผมจะตอบความคิดเห็นของแม่แว่นวิรยาก่อนนะครับผมคือในส่วนตัวของผมอ่ะผมเป็นคนทำงานอยู่ในนี้นะครับผมเป็นคนทำงานและผมเห็นทุกคนน่ะทำงานอยู่ตลอด คือไม่มีคนว่างนะครับในขณะที่ผมร้องเพลงก็ไม่มีคนว่างนะฮะแต่ผมจะบอกว่าคือบางงานน่ะ ที่ไลฟ์ให้ดูอ่ะก็เพราะว่า คือตั้งแต่ก่อนที่ผมอ่า ก่อนที่ผมจะจะมาพูดถึงเรื่องนี้คือผมได้เล่าให้ฟังแล้วว่าคือแฟนเพลงอ่ะทักมาหาผมบ่อยมาก แล้วก็อยากจะให้ไลฟ์สดให้ดูในแต่ละวัน อันนี้ผมเข้าใจครับผมแต่ว่าพอเราไลฟ์ปุ๊บบางที คือเราเราไม่ได้มาเล่นในเมืองตลอดนะครับ เราเล่นอยู่ในป่าก็มี นะฮะเราเล่นอยู่ในป่าก็มีทั้งนั้นคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีอ่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีหนึ่งไม่ดีแล้วก็อ่าบางทีทำไมมีกลับหัวบางทีทำไมมีแบบ อ่าแบบ กระตุกบ้างทำไมมีแบบสายไปสายมาแล้วมีเสียงคนพูด อืมทำไมไลฟ์ไม่ดีเพราะว่าอุปกรณ์ที่ไลฟ์อะครับเบียร์เคยเบียร์เคยเบียร์เคยถ่ายให้ดูว่าถ้าถ้าจะทำการ stream live จริงๆอ่ะ คือ เราอ่ะต้องเตรียมอุปกรณ์มากมายก่ายกองคือแบบเยอะมากครับกล้อง สามสี่ ตัวแล้วก็ มีแบบ คอมพิวเตอร์อะไรมากางแล้วทีนี้ก็ลิงก์สายอะไรแบบทำแบบ แบบยุ่งยากมากครับผมต้องใช้เวลาอ่าชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับถึงจะเสร็จนะฮะต้องดิวต้อง contact กันกับเวทีนะครับอันนี้คือการ stream live ให้คนดูได้ดูจริงๆนะครับผมนะฮะ อันนี้คือ คือคือการ stream live นะครับผมแต่ก็มีหลายคนที่ไม่เข้าใจกับการ stream live กับการไลฟ์สดธรรมดาทำไมเสียงมันออกมาไม่ดี อ่ะมีตำหนิมาตลอดเลยอันนี้ อันนี้ผมผมผมบอกตรงๆแล้วคือผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วผมก็ไม่พอใจเหมือนกันที่ที่แบบว่า คือเราอ่ะตั้งใจทำงานเราตั้งใจไลฟ์ ให้แฟนคลับได้ดูเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องอ่าให้ความเข้าใจเราด้วยเนาะนะครับผมนะฮะมีอะไรก็อ่าอย่าด่ากันให้เกียรติกันนะครับผมนะฮะ เคลียร์กันตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายเม้นต์นะครับอ่ามีของ ของอ่าแม่นิพาวันทองพูนนะฮะเข้าใจค่ะว่าลำบากเมื่อคืนเห็นเม้นบางคนก็ไม่เหมาะสมแต่อยากให้ไลฟ์ที่เพจนักร้องค่ะคนดูเยอะมาก แล้วเราก็จะได้แฟนเพลง และงานเพิ่มขึ้น งานเมื่อลูกชายเล่นดีมากงานเมื่อคืนลูกชายเล่นดีมากจ้าน้องแนนอันนี้ก็เป็นคำชมนะฮะอันนี้คือเบียร์เข้าใจว่าอันนี้เป็นคำชมอันนี้คือแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นคำชมแบบอ่าเบียร์เข้าใจว่าเป็นคำชมเข้าใจว่าลำบากแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับผมถ้าจะให้คำแนะนำเราดีๆก็คือแบบให้คำแนะนำแนะนำเราดีๆก็ได้นะครับผมไม่ต้องด่าเราก็ได้นะครับ นะฮะมันจะได้แบบไม่ต้องเสียใจอย่างนี้แล้วก็มานั่งไลฟ์สดเคลียร์ปัญหากันแบบนี้นะครับผมก็อ่า แบบ ผมก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าผมเป็นคนทำงานนะครับผมแล้วผมก็เห็นลูกน้องทำงานทุกคนผมเห็นเขาเหนื่อยทุกคนด้วยนะครับ ก็บางครั้งก็แบบสงสารเขาอยู่นะครับผมเขาก็ได้แต่มาบ่นให้ฟังว่าแบบเออวันนี้แฟนคลับ ไม่พอใจนะกับการไลฟ์สดเอ่อกับการนั่นนี่บางทีผม ผมโมโหมากๆอ่ะผมผม บางทีผมแบบผมเหนื่อยผมร้องร้องเพลงลงมาจากเวทีผมเหนื่อยแล้วทีนี้ผมโมโหมากๆผมเลยบอกเออบางทีผมเอ่ยบอกไปเลยนะแบบเอองานทีหลังก็ไม่ไลฟ์ดีกว่าถ้าเขาว่าเราไลฟ์ไม่ดีก็ไม่ไลฟ์เออให้แฟนคลับข้างหน้าเวทีใครไปเขาก็ไลฟ์เออดีกว่าอันนั้นอ่ะมันจะเป็นการ support แล้วคือแบบแฟนคลับอ่ะเขาจะได้มีส่วนร่วมด้วยกันแล้วเขาจะได้กลับจับกลุ่มกันแต่กลับเป็นว่าแฟนคลับแบ่งฝ่ายครับ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วทีนี้คือเอาสมมุติว่าฝ่าย A ไลฟ์แล้วที่ฝ่าย B ไม่ดูอ่าฝ่าย B ไลฟ์แล้วฝ่าย A แล้วฝ่าย C ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นอย่างนี้แล้วทีเนี้ยเราก็เลยกลับมาไลฟ์กันอีกทีนึงอันเนี้ย เออ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะเบียร์แค่อยากมา แสดงความคิดเห็นต่างนะครับกับคนที่ทำงานหน้างานนะครับผมแค่นั้นเองไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็มี เฟซบุ๊กอีกหนึ่งเฟซนะครับผมนะฮะกับ คุณแม่อะไรไม่รู้นะครับผม นะฮะ สำหรับคุณแม่ ขอโทษนะคะ ทางทีมงานต้องหาทางแก้ไขและปรับปรุงด้วยนะคะเพราะหลายๆ ครั้งเจอปัญหาเดิมๆบางครั้งก็อยากจะเข้าไลฟ์สด ให้หายคิดถึงแต่มาเจอปัญหาเดิมๆทุกครั้งเข้าใจค่ะว่า ว่า ถ่ายทางด้าน ข้าง ด้านหลัง ทำให้ไม่สมบูรณ์แต่จะทำอย่างไร ที่ทางทีมงานจะได้จะจัดการไลฟ์จากด้านหน้าชัดๆแบบศิลปินท่านอื่น เขาไลฟ์ เออกันอันนี้มีผลนะคะถ้าเราต้องการไลฟ์สด ก็ต้องสมบูรณ์ perfect เข้าติเพื่อก่อ บางคน ใจใจจดใจจ่อทั้งวัน รอเจอแบบนี้บ่อยๆก็ย่อมมีเสียงบ่นบ้างทีมงานต้องเข้าใจ ติเพื่อก่อแนะนำ เพราะรักค่ะโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นเม้นอีกเม้นหนึ่งนะครับผมที่แบบยาวมากๆนะครับอันนี้นะครับผมเป็นของคุณแม่อันนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็เข้าใจนะครับผมนะครับแต่เบียแต่เบียก็อยากจะอธิบายนะครับผมนั่นแหละเหมือนก็ก็เหมือนที่อธิบายไปนั่นแหละนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรยังไงนะครับผมคือเราทำงานกันทุกคนถึงเวลาทำงานคือในเวลาที่เบียร์ร้องเพลงอ่ะทุกคนอ่ะคือทำงานอยู่ตลอดอืมผู้จัดการก็จะคอยดีลกับนักดนตรีตลอดดีลกับเจ้าของร้าน contact กับเจ้าของร้านอะไรอย่างนี้ตลอดนะครับผมว่าเออขึ้นเพลงไหนอะไรยังไงพอร้องเสร็จอะไรยังไงถ่ายรูปตรงไหนเออแฟนเพลงหน้างานก็เยอะมากนะครับนะฮะไม่ใช่เฉพาะแฟนเพลงในไลฟ์สดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกันเนาะนะครับผมสำหรับแฟนเพลงที่ไลฟ์ในไลฟ์นะครับนะฮะ เออบางทีถ้าแบบ ถ้ามันถ้าถ้ามันผิดพลาดประการไหนนะครับผมในไลฟ์เบียร์ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าหน้างานอ่ะด้วยด้วยสภาพหน้างานของเราอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบ perfect สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า ในไลฟ์เนี้ยเดี๋ยวเบียร์จะเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์จะไปอ่านดูในคอมเมนต์นะครับผมถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นต่างก็สามารถอ่าคอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเบียร์มีเวลาเดี๋ยวเบียร์จะมาเปิดอ่านอีกทีนะครับผมว่าจะแนะนำอะไรกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มันไม่มีการลงตัวกันจริงๆอ่ะกับการไลฟ์หน้าเวทีถ้าเกิดว่ามันไม่มีการลงตัวกันจริงๆนะครับ เบียร์ขออนุญาตต่อไปไม่ไลฟ์นะครับ นะฮะนอกจากว่าจะมีทีมงานหรือว่าจะตัดตั้งไลฟ์ตั้งวันไหนอ่ะตั้งใจอาจจะเป็นนานๆทีอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีครั้งหนึ่งที่เราแบบเออเอากล้องเอาอะไรมาเอาอุปกรณ์มาเพื่อจะตั้งไลฟ์ให้กับแฟนเพลงฟังโดยเฉพาะนะครับผมนานๆทีอาจจะมีครั้งหนึ่งอันนั้นแฟนเพลงต้องก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ามี feedback มาหาทางเรานะครับเราก็ต้องแบบเออ พยายามปรับปรุงนะครับผมงานไหนที่เราไม่สามารถที่ที่เราไม่สามารถจะไลฟ์ได้ก็คือเราจะไม่ถือโทรศัพท์ไลฟ์อีกแล้ว นะครับอันนี้ให้คอมเมนต์กันให้ลงมติกันเนาะนะครับอันนี้ก็คือปรึกษาหารือกันเพื่อจะหาทางออกเพื่อจะหาทางแก้ว่า อ่ากับการไลฟ์เนี่ยเราจะทำยังไงดีนะครับอันนี้คือ อันนี้คือเบียร์ไม่เบียร์ไม่อยากให้ใครมาพูดคือตัวเบียร์ปัญหาเกิดขึ้นที่ตัวเบียร์เองเบียร์ก็ต้องมาพูดเองนะครับผม นะฮะตรงนี้นะครับก็อยากจะให้เข้าใจกันนะครับผมหลายๆไลฟ์นะครับไลฟ์สดปรับปรุงด้วยครับสงสารแฟน แฟนรับชมด้วยอย่าปล่อยตาม เวรตามกรรม <laughs> ตามยถากรรมนะฮะก็ เนี่ยครับอย่างเมื่อคืนอ่ะ นี่ตรงนี้อย่างเมื่อคืน อันนี้อันนี้ผู้จัดการเป็นคนไลฟ์ครับอ่ะอันเนี้ย อันนี้อย่างเมื่อคืน ผู้จัดการกับน้องวายน้องก้าววรานนท์เป็นคนไลฟ์นะครับเมื่อคืนอ่าเปลี่ยนกันสลับกันไลฟ์อาจจะมีมุมข้างหลังมุมข้างหน้ามุมอะไรแบบหลายๆมุมนะครับผมแต่ก็แบบ อย่างที่บอกอะเนาะมันคนเรามันแบบพอมาถึงหน้างานมันก็ต้องทำงานนะครับแฟนคลับครับนะฮะก็อยากจะให้เห็นใจกันหน่อยเนาะนะครับผมอ่ะโอเค เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะนะครับผมเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับผมวันนี้ก็แบบ ขออนุญาตเตรียมตัวทำงานซะก่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมโอกาสหน้าหรือว่าถ้าเกิดว่า มีเวลานะครับผมเจอกันหรือว่าไปเล่นคอนเสิร์ตแสดงที่ไหนนะครับผมใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น นะครับ อย่าลืมนะครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่แนนด้วยนะครับผมที่ช่วยเจรจานะครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้าใจเนาะนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพัฒนาปรับปรุงไปด้วยกันเนาะนะครับผมอย่าใครมีความคิดเห็นต่างอะไรยังไงนะครับผมก็สามารถเม้นได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมใต้ไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวเมียเบียร์มีเวลานะครับเดี๋ยวเบียร์จะมาเปิดอ่านเนาะนะครับผมนะฮะ โอเค สู้ๆครับเป็นกำลังใจไลฟ์ไลฟ์ยูเพจน้องเบียร์เดอร์อ๋อครับครับโอเคครับผมนะฮะเออถ้าไลฟ์ก็ถ้าไลฟ์ก็ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นมันจะเป็นอยู่สองกรณีครับผมคือกรณีที่หนึ่งก็คือ อาจจะไลฟ์ที่อาจจะไลฟ์ที่ Facebook อ่า Facebook ผู้จัดการหรือว่าอาจจะไลฟ์ที่ Facebook เบียร์หรือว่าอาจจะไลฟ์ที่อ่าแฟนเพจของเบียร์พร้อมพงษ์นะครับคือแฟนเพจอ่ะบางทีบางทีถ้ามันไม่ดีอ่ะเหมือนยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อคืนอ่ะไลฟ์ที่แฟนเพจใช่ไหมครับก่อนหน้านี้คือเมื่อคืนอ่ะไลฟ์ที่แฟนเพจ แล้วทีเนี้ยผลงานมันไม่ดี อ่าผลงานมันไม่ดีแล้วทีเนี้ย พี่วงก็เลยมากระซิบข้างหูว่ามี feedback ว่าจากไลฟ์สดอ่ะ อ่าที่แฟนคลับได้ดูอ่ะแล้วทีเนี้ยเขามี feedback มาไม่ดีแล้วผมก็เลยหันไปบอกพี่วงในขณะที่กินน้ำอยู่ว่าเออไม่งั้นก็ไม่ต้องไลฟ์ ผมก็เลยบอกอย่างนี้ไป ไม่งั้นก็ไม่ต้องไลฟ์ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องไลฟ์หน้าเพจเราเพราะว่ามันเป็นเพจใหญ่ครับอันนี้เป็นเพจที่แกรมมี่โกลด์ นะครับ ที่เป็นอ่าพนักงานในแกรมมี่โกลด์ดูแลอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอันไหนที่มันไม่ดีผมไม่อยากจะอ่าเอาเข้าไปในเพจใหญ่นะครับ นะฮะแล้วทีเนี้ยคือความคิดเห็นอ่าความคิดเห็นของผู้จัดการก็คือ ถ้าสมมุติว่าไลฟ์ในเพจใหญ่ไม่ได้แล้วทีเนี้ย แฟนเพลงทางบ้านก็ยังอยากดูอยู่เขาก็เลยไปไลฟ์ที่ที่ Facebook ของเขา นะครับผมเพื่อจะให้แฟนเพลงทางบ้านได้ดูอันนี้คือความเข้าใจของเขานะครับผมความสงสาร เอฟ ซี ความสงสารแฟนเพลงที่รอดูหน้าจออยู่นะครับผมโอเคนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจแล้วก็เป็นอ่า การอ่าเจรจากัน แบบอย่างดีเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ